สวัสดีครับ <coughs> ผมวันนี้พามา ชมห้องอัด OHO Reccord นะครับ เป็นห้องอัด เล็กเล็กๆแต่ทำงาน ด้วยคุณภาพนะครับแน่นอนนะครับผม อันนี้ห้องนั่งเล่นนะครับ รับแขก สำหรับ เพื่อนนักร้องเพื่อนนักดนตรีเวลามาทำนะ เครื่องดนตรีนะครับตรงนี้เข้าห้อง control นะครับ ห้อง control นะครับ จะมีที่นั่ง นิดหนึ่งนะครับ อันนี้มุมไลฟ์สดสตรีมมิ่งนะครับ ก็ เอฟเฟกต์กีตาร์นะครับไลซิก ก็ mix ยามาฮ่านะครับ พร้อมกับ sound card compressor pre mic equalizer interface นะครับก็ นะครับ อันนี้ก็เอาตัว controller นะครับ audience นะครับ อันนี้ก็ คีย์บอร์ดใบ คาร์บอน61 คีย์อันนี้ mix ยามาฮ่า รุ่นเก่าแต่ก็ยังใช้ได้ดีนะครับ ลำโพงผมใช้ 3 ยี่ห้อด้วยกันนะครับ ยามาฮ่า Swan แล้วก็ KRK 5ยามาฮ่า8 นิ้ว KRK 5นะครับกับ Swan ก็ 5 นะครับข้างละ 3 เอาไว้ mix เพื่อเช็คในการ mix sound และมาทำ mastering เนี่ย OHO Reccord นะครับผม ส่วนฝั่งนู้นห้องร้องนะครับ ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ <laughs> ตะคุ่มตะคุ่มอยู่ฝั่งนู้น ห้องร้องนะครับนั่น ไม่ได้เปิดไฟก็เลยมืดผมใช้ลำโพง 3 ชุดด้วยกันนะครับผม สนใจจะทำเพลงลง YouTube หรือเป็นอัลบั้มของตัวเองทุกแนวเพลงร่วมสมัยครับติดต่อมาได้ครับระบบ ร่วมสมัยแน่นอนนะครับผม โอเคครับ OHO Reccord นะครับทักมาที่เพจแฟนเพจ OHO Reccord ช่อง YouTube Channel OHO Reccord นะครับผม